โอเคผ่านครับผมกับลิฟต์ขึ้นฟางขนาดความสูงที่ 6 เมตรครับ มา test ระบบกันครับ ขึ้นไปแบบนิ่มๆครับ ไม่ ถึงที่หมายครับ พร้อม test ระบบให้กับลูกค้าดูครับผม ตอนนี้เราเอาเครื่องเบนซิน test ให้กับลูกค้าดูครับ ลูกค้าเขาจะใช้ได3แรงครับ ในการขับเคลื่อนครับผม ตอนนี้เราก็ test ระบบให้กับลูกค้าดูก่อนครับ ว่าโอเคไหมครับ แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานครับของขึ้นฟางก้อนขนาดความสูงที่ 6 เมตรครับ จุดที่ 1ส่งสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปต่อจุดที่ 2 ครับ ที่บ้านพรเจริญครับตำบลคำน้ำสร้างอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ ลูกค้าท่านไหนครับสนใจลิฟต์ขึ้นฟางก้อนลิฟต์ขึ้นอ้อยครับทักมาสอบถามได้เลยครับผม 0846234615 ครับ จุดที่ 2 ครับ จัดส่งเรียบร้อยครับ กับลิฟต์ขึ้นอ้อยขนาด 2.6 เมตร พร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 7 แรงครับ ให้กับลูกค้าทางบ้านพรเจริญ ตำบลคำน้ำสร้าง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับที่เหลือก็ลูกค้าแก้ไขต่อไปครับ ก็คือแก้ไขที่แขวนลิฟต์ครับ ให้ลิฟต์สูงกว่านี้ครับผมสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านไหนครับ สนใจลิฟต์ขึ้นอ้อยครับ ทักมาสอบถามได้เลยครับผม 0846234615 ครับ มีหลายไซส์หลายขนาดครับ มีหลายราคาจัดได้ตามขนาดรถของลูกค้าได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็อธิบายวิธีการต่างๆ ให้กับลูกค้าฟังครับ พอสังเขปครับที่เหลือลูกค้าก็แก้ไขหน้างานได้เลยครับผมพร้อมเดินทางส่งลิฟต์ขึ้นฟางก้อน ให้กับลูกค้าทางอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยแล้วครับ เป็นลิฟต์ขึ้นฟางก้อนขนาด3เมตร50ครับ ความสูงที่3เมตร50ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจลิฟต์ขึ้นฟางก้อนครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม ช่วงบ่ายๆถึงครับ ลูกค้าเตรียมเครื่องไว้รอ test ระบบได้เลยครับผม ยังไงสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยครับ โอเคผ่านครับ ส่งงาน ให้กับลูกค้าทางอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยครับ กับลิฟต์ขึ้นฟางก้อนขนาด3เมตร50ครับ จัดให้ตามสั่งตามความต้องการของลูกค้าครับ ลูกค้าเตรียมเครื่องไว้รอครับ พอมาถึงผมก็ได้ทำการติดตั้งเครื่องเทสระบบ แล้วก็แนะนำ วิธีการใช้งานลิฟต์ขึ้นฟางก้อนให้ลูกค้าฟังครับ ให้ลูกค้าเอาไปใช้งานจริงครับ แล้วค่อยประยุกต์ใช้ หน้างานครับผมว่าต้องทำยังไงครับให้เหมาะสม กับงานของลูกค้าครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจครับลิฟต์ขึ้นฟางก้อนทักมาสอบถามได้เลยครับผมราคาขึ้นอยู่ ที่ขนาดครับ จัดได้ตามสั่งทุกอย่างครับผม